โรมันล่มสลาย บทเรียนอนิจจังที่โลกยังต้องเรียน ถ้าลองจินตนาการย้อนเวลากลับไปเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน คุณเดินอยู่บนถนนโรมันที่ปูด้วยหินเรียบแน่นหนา ถนนที่ทอดยาวเชื่อมเมืองนับร้อยเข้าด้วยกัน จนได้ชื่อว่าทุกเส้นทางมุ่งสู่กรุงโรม รอบตัวคุณเต็มไปด้วยตึกหินอ่อน วิหารที่เสาสูงตระหง่าน และผู้คนที่ภาคภูมิใจในคำพูดที่ว่า จักรวรรดิโรมันยิ่งใหญ่และไม่มีวันล่มสลาย ความรู้สึกตอนนั้น ถ้าเราอยู่ตรงนั้นจริงๆ คงเชื่อได้ง่ายเลยว่าที่นี่คือศูนย์กลางของโลก แต่โลกก็พิสูจน์แล้วว่าคำว่าไม่มีวันล่มสลาย ไม่เคยมีอยู่จริง โรมันในยุคนั้นยิ่งใหญ่จนแทบไม่มีใครต้านได้ กองทัพโรมันแข็งแกร่ง เดินแถวเป็นระเบียบจนศัตรูเห็นก็ต้องสั่นสะท้าน พวกเขายึดดินแดนกว้างใหญ่ ตั้งแต่ยุโรปตะวันตก ตะวันออกกลางไปจนถึงแอฟริกาเหนือ ถ้าใครได้เกิดเป็นชาวโรมันในเวลานั้น นั่นหมายถึงการได้อยู่ในโลกที่มั่นคงที่สุดแล้ว แต่สิ่งที่ขึ้นสูงสุดก็มักจะมีรอยร้าวโดยที่ไม่มีใครสังเกต โรมันก็เช่นกัน จักรวรรดินี้เริ่มเผชิญปัญหาหลายด้านพร้อมๆกัน ข้างในเต็มไปด้วยความฟุ้งเฟ้อและการแย่งชิงอำนาจ จักรพรรดิหลายองค์เอาแต่ประโยชน์ตนเองมากกว่าประโยชน์ของบ้านเมือง เศรษฐกิจก็แบกรับค่าใช้จ่ายจากการทำสงครามที่ต่อเนื่องยาวนาน ความเหลื่อมล้ำทางสังคมก็ตอกลึกลงไปเรื่อยๆ ขุนนางร่ำรวยล้นฟ้า ในขณะที่ชาวบ้านยากจนไร้ที่พึ่งพิง และในขณะเดียวกัน ชนเผ่าภายนอกที่เคยเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆ ก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อรวมตัวกัน พวกเขาก็กลายเป็นศัตรูที่โรมันต้านไม่อยู่ และในปีคศ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก กรุงโรมตะวันตกที่เคยเป็นหัวใจของจักรวรรดิก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง จากอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เหลือเพียงซากหิน เสาประตูชัยที่ยังตั้งตระหง่าน และโคลอสเซียมที่วันนี้นักท่องเที่ยวแวะไปถ่ายรูป เราอาจมองมันเป็นเพียงแค่โบราณสถาน แต่แท้จริงแล้วทุกก้อนหินทุกซากที่เหลือ มันกำลังตะโกนบอกเราว่า ไม่มีสิ่งใดถาวร นี่คือบทเรียนใหญ่ที่ตรงกับธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจน อนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยังล่มสลายได้ แล้วเราจะมีสิ่งใดที่คงอยู่ตลอดไป เราเองก็ไม่ต่างจากโรมันหรอกครับ ตอนที่เรามีความรัก เราก็เชื่อว่ามันจะยืนยาวตลอดไป ตอนที่การงานกำลังรุ่งเรือง เราก็เชื่อว่ามันจะมั่นคงไม่มีวันสั่นคลอน หรือแม้แต่ร่างกายของเราเองเวลาที่มันแข็งแรง เราก็ลืมไปว่ามันไม่อาจคงอยู่ตลอดกาล ประวัติศาสตร์โรมันไม่ได้เล่าให้เราฟังแค่ว่าพวกเขาสู้กับใคร ชนะหรือแพ้ยังไง แต่เล่าให้เราฟังด้วยว่า ความรุ่งเรืองที่เราหลงไหล หากเราไม่ตระหนักถึงความไม่เที่ยง วันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นต้นเหตุของความทุกข์ที่หนักหน่วงที่สุด ธรรมะสอนว่าถ้าเราเข้าใจอนิจจัง เราจะไม่ประมาท เราจะไม่หลงไปกับความรุ่งเรืองชั่วคราว แต่จะหันมาใช้ปัจจุบันให้คุ้มค่าที่สุด ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรารู้ว่าวันหนึ่งทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลง เราจะรักคนที่อยู่ข้างๆของเราให้มากขึ้นไหม เราจะใช้เวลากับครอบครัวบ่อยขึ้นไหม เราจะเลิกโกรธเล็กโกรธน้อยที่ไม่จำเป็นหรือเปล่า แล้วเราจะใช้ชีวิตด้วยความตั้งใจมากขึ้นขนาดไหน ผมเคยได้ยินพระอาจารย์รูปหนึ่งเล่าไว้ ท่านบอกว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ก็เหมือนแขกที่มาเยี่ยมบ้านเรา เขาจะอยู่กับเราได้ไม่นานหรอก สักวันก็ต้องจากไป ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้ เวลาความสุขมาเราก็ยิ้มรับ เวลาความทุกข์มาเราก็นั่งคุยกับเขาอย่างสงบ รอให้เขากลับไปเอง ฟังแล้วผมถึงกับนิ่งไปเลยครับ เพราะนี่คือการเตรียมใจแบบง่ายๆที่ลึกซึ้งเหลือเกิน และนี่ก็คือสิ่งที่โรมันสอนเราด้วย ถ้าเราไม่เรียนรู้จากความรุ่งเรืองและความเสื่อมที่เกิดขึ้นกับเขา วันหนึ่งชีวิตเราก็อาจซ้ำรอยเดิม ลุ่มหลงไปกับสิ่งชั่วคราว จนลืมความจริงที่ว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดไป ดังนั้นเวลาที่คุณมองไปที่ซากโคลอสเซียม อย่ามองแค่ว่ามันคือสถานที่ท่องเที่ยว แต่มองให้ลึกว่านี่คือกระจกที่สะท้อนใจเรา ว่าเราจะใช้ชีวิตที่ไม่ถาวรนี้อย่างไรให้มีคุณค่า และไม่หลงกับภาพลวงตาของความยิ่งใหญ่ โรมันล่มสลายเพื่อย้ำให้เราจำว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลา แต่ใจที่มีสติ ใจที่รู้จักใช้ปัจจุบัน ใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาและความดีงาม นี่แหละ คืออาณาจักรเดียวที่ไม่มีวันถูกทำลาย ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจากเรื่องนี้ ผมอยากฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิตไว้ด้วยนะครับ เพื่อในวันที่คุณกำลังเหนื่อยหรือหลงทาง คลิปเล็กๆ แบบนี้อาจกลายเป็นกำลังใจให้คุณก้าวต่อไปได้ แล้วเรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์พร้อมข้อคิดจากธรรมะไปด้วยกันอีกในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ